สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่ใน Plant vs Zombie ใน Puzzle Mode นะครับ กับเกม iZombie วันนี้เราจะมาอยู่ด่าน Death Zeppelin จะไปเลยครับ ไปกัน กับด่าน Death Zeppelin นี่นะครับ เราจะมี Zombie มาถึง 4 ตัวกันเลยทีเดียว มีตัวอะไรบ้าง ก็จะเป็น Zombie ธรรมดานะครับ Zombie หัวกระแป๋ง แล้วก็ Zombie ใหญ่แมงมุมนะครับ แล้วก็ Zombie ลูกโป่งนะครับ เรามีงบมาให้ 150 นะครับ ครั้งแรกเราจัดไปก่อนเลย Zombie หัวกระแป๋งครับ จัดไปครับ แล้วก็จัด Zombie หัวกระแป๋งบี้ครับ อ้าวเรียบร้อยครับ โดนตัว แม่เหล็กดูดไปแล้วนะครับ งานนี้ เราต้องใช้ ตัว Zombie ใยแมงมุมครับ จับไปก่อนครับ ตัวแม่เหล็ก เอาออกไปก่อนครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะใช้เป็น Zombie หัวกระแป๋งนะครับ เดินไปเรื่อยๆ อ้าว Zombie หัวกระแป๋งตัวแรกเรียบร้อยไปแล้วครับ เราก็ยัง ดื้ออยู่นะครับ จัด Zombie หัวกระแป๋งไป ด่านนี้ดอกทานตะวันมีไม่เยอะนะครับ เราจะใช้ Zombie หัวกระแป๋งเฉพาะ ตรงที่มีดอกทานตะวันเท่านั้นนะครับ จัดไปครับตอนนี้ สมองอันแรกใกล้จะถึงแล้วนะครับ ส่วนตรงที่เป็น น้ำแข็งนะครับเราจะใช้ Zombie บอลลูนนะครับ สมองอันแรกเรียบร้อยไปแล้วครับ ตามด้วยอันที่สอง อันที่สามจัดไปครับ อันที่สี่เรียบร้อยครับ แล้วก็อันที่ห้า หมดเรียบร้อยครับ จัดไปครับ แล้วเราก็ได้ trophy มาอีกหนึ่งอันนะครับ สำหรับ คลิปวันนี้ เราก็จะจบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากนาย Peanut ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย